แพรรี่ไพรวัลย์เคลื่อนไหวอย่าเพิ่งรีบขิดฉันเพิ่งเริ่มแพรรี่ฟ้องกลับทนายเอาล่ะพระชาตรีเคลื่อนไหวแล้วหลังมีประเด็นร้อนกับแพรรี่ไพรวัลย์แบบนี้จากเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเมื่อพระชาตรีเหมพันธ์เจ้าอาวาสวัดพุทธวิหารวัดไทยแห่งเดียวในนครเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กประเทศรัสเซียได้ไลฟ์สดในเฟซบุ๊กโดยมีบางช่วงได้กล่าวพาดพิงถึงแพรรี่ไพรวัลย์วรรณบุตรว่าอีแพรรี่ตอนมันบวชเหมือนจะเป็นนักวิชาการทางพระพุทธศาสนาคิดว่าจะเป็นกำลังสำคัญในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาแต่ในที่สุดก็สึกซึ่งอาตมาก็ไม่ได้ว่าแต่อาตมามองว่าพฤติกรรมของแพรรี่เป็นการดิสเครดิตพระพุทธศาสนาไม่ได้ทำให้พระพุทธศาสนาดีขึ้นมองว่าถ้าคนเราเคยอยู่ที่ไหนไม่ควรเหยียบย่ำสถาบันที่เราเคยได้ข้าวได้น้ำต่อมาแพรรี่ไพรวัลย์ก็ได้ออกมาไลฟ์สดสุดเดือดผ่านเฟซบุ๊กตอบโต้พระชาตรีโดยระบุว่าเดี๋ยวได้รู้ว่าเป็นพระแล้วถูกเทศจะเป็นยังไงจะชวนญาติโยมทำบุญสร้างห้องน้ำก็พูดไปแต่อย่าพาดพิงถึงตนแล้วเป็นพระมาเรียกอีได้ยังไงไลฟ์นี้มาด่าโดยเฉพาะล่าสุดวันที่ 23 กันยายนที่ผ่านมาแพรรี่ไพรวัลย์ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กโดยระบุว่าดิฉันอยากเรียนให้ทราบว่าบัดนี้ดิฉันได้มอบอำนาจให้ทนายความของดิฉันไปคัดลอกการลงบันทึกประจำวันซึ่งทนายคนหนึ่งไปแจ้งความร้องทุกข์ดิฉันไว้ หากข้อความในบันทึกประจำวันมีส่วนไหนที่ระบุเจาะจงตรงตัวและกล่าวหาดิฉันด้วยข้อความอันเป็นเท็จดิฉันจะสู้คดีและดำเนินคดีกลับด้วยโทษทางอาญาเช่นเดียวกันเอาล่ะแพรรี่ไพรวัลย์วรรณบุตรเตรียมฟ้องกลับทนายบอกเลยงานนี้ดุเดือดมากอย่าเพิ่งรีบขิดฉันเพิ่งเริ่ม